ปกรณ์ครูกรีนเองนะครับ สำหรับวันเกิดปีนี้นะฮะก็ขออวยพรให้พร้อมนะฮะสมหวังทุกอย่างนะครับ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ขอให้ได้ให้มีให้เป็นมีความสุขทั้งทั้งกายและใจนะฮะคิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างเลย ขอให้ปังๆชีวิตเฮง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 นะฮะจะเป็นกำลังใจให้พร้อมต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะสู้ๆ
Happy Birthday นายพร้อมก็ กูขอให้มึงมีความสุขมากๆในปีนี้ มึงกับกูนี่รู้จักกันมา สองสามปีได้แล้วเนาะ กูถึงรับรู้ได้ถึงความน่ารักของมึงแล้วกัน มึงเป็นน้องที่น่ารักมาก มึงรับรู้ไว้เลยนะ ในสายตากูแม่ง มึงแม่งน่ารักมากเว้ย มึงเป็นมึงอย่างเงี้ยแหละ ดีแล้ว แล้วก็กูรู้ว่ามึงพัฒนาตัวเองหลายๆอย่างมากๆ ก็เลยอยากให้มึงประสบความสำเร็จในสิ่งที่มึงต้องการ ก็ไม่มีอะไรมาก ไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงว่าปีหน้าเราก็เจอกันอีก เราเจอกันทุกปี ไม่เคยห่าง แล้วกูก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับมึงเสมอ ก็มีอะไรก็ปรึกษากูได้เสมอนะเว้ย อะไรที่มึง เครียดหรือว่า ไม่มั่นใจอะไรเงี้ย ก็ปรึกษาได้เสมอกูอยู่นี้ นะ มีความสุขมากๆ Happy Birthday มึง
Happy Birthday วันเกิดนะพร้อมเพื่อนขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็คิดอะไรก็สมปรารถนาอายุยืนๆมีความสุขเยอะในชีวิต
ฮัลโหล อ่าสุขสันต์วันเกิดด้วยพร้อมขอให้มึงมีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนาทุกเรื่องเลย แล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ ก็ อ่า happy happy take care ด้วยอ่ารักษาสุขภาพเว้ย ก็ขอให้เป็นน้องที่น่ารัก เป็นเพื่อนที่น่ารักนะ ก็มีอะไรก็ไว้คุยกันอ่า take care มึง
ครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับน้องพร้อมก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของน้องพร้อมนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่าง แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักนี้ตลอดไปนะจ๊ะ Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะพร้อมก็ขอให้พร้อมมีความสุขมากๆ โตไปหนึ่งปีแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญในหน้าที่การงานเดี๋ยวเราไว้กินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกัน บ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับท่านพร้อมทีปกรณ์นะฮะ ก็มีความสุขมากๆเลยนะครับผมก็อยากได้อะไรขอให้สมหวังนะครับไว้เจอกันจ้า
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องพร้อมมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังนะครับขอให้น้องพร้อมนะครับเป็นน้องที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง
งานไฟไหม้ไปเนี่ย
เลยครับ
สุขสันต์วันเกิดนะพร้อมก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆเนาะคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา แล้วก็เรียนก็ขอให้ได้เกรด เอทุกตัวเลยสู้ๆเจอกัน
Happy Birthday จ้ะเพื่อนชาย ขอให้ปีนี้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ กูอยู่ตรงนี้จ้ะ
เออ
Happy Birthday นะครับน้องพร้อมก็
ไอ้น้องซีเอา
ขอให้วันเกิดปีนี้เนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
บีบแรงเกิน
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับ Happy Birthday ครับ
Happy Birthday ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday นะครับพี่พร้อมพี่ชายสุดที่รักนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้มีแต่คนรักมากเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผมสุดท้ายรักนะจุ๊บๆนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับน้องพร้อมก็ขอให้น้องพร้อมมีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะจุ๊บบ๊ายบาย
ครับผมก็ Happy Birthday น้องพร้อมนะครับ มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้ ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ไอ้พร้อมมันเป็นเด็กที่น่ารักสำหรับผมมากๆนะสมมุติถ้า ผมมีเรื่องเล่าแล้วกันว่า ถ้าผมเกิดต้องการความช่วยเหลืออะไรเนี่ยมันจะเป็นคนแรกเสมอที่จะเข้ามาช่วยผมนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะฮะแต่
เก่งแล้วลูก
มึงกูรักมึงเหมือนน้องชายมากๆ ขอให้มึงประสบความสำเร็จทุกอย่าง ขอให้ความรักที่มึงมีต่อคนรอบข้างความห่วงใย ขอให้ทุกคนรักมึงกลับไปแบบนั้นนะ ก็ก็ขอให้ชีวิตประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง ดีขึ้นทุกๆปี ดังขึ้นทุกปี กูคอยเชียร์อยู่ตรงนี้เสมอ รักมาก bro พูดไม่เก่ง
เออ <laughs> เออ เออ อืม น้องเข่งเข่งแล้ว เออ เออ
คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเธอ เพียงแค่เธอ แค่นั้นเลย ที่ฉันต้องการหยุด ตรงนี้ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เพลงเพลงหนึ่งอาจไม่เพราะเท่าไร แต่คนหนึ่งอยากให้เธอได้ฟัง อาจไม่ได้บอกคำว่ารัก แต่เธอคงรู้สึกได้อยู่ใช่ไหม ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ ถ้าถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เธอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ
แล้วเจ้าของไม่อยู่ด้วยซ้ำ
ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน